เป็นเรื่องช็อกวงกำปั้นไทยเลยทีเดียวครับเมื่อช่วงเช้าวันนี้เลยนะฮะ 10 นาฬิกาที่ผ่านมาที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง มีหญิงสาวรายหนึ่งที่ชื่อว่าเก๋ อัญวีณ์นะเปิดเผยว่าตนเป็นภรรยาของนักมวยชื่อดังสมบัติบัญชาเมฆ หรือบัวขาวบัญชาเมฆครับโดยเธอได้เดินทางไปพร้อมทนายนะเพื่อจะไปยื่นฟ้องบัวขาวให้รับรองบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายและเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรด้วยครับ
ทางภรรยาของบัวขาวก็เผยว่าตนและบัวขาวได้คบหากันตั้งแต่ปี 2556 จนถึงปี 2558 ครับ ตนเองก็ได้ตั้งครรภ์ 2 เดือน โดยบัวขาวเองก็ได้ทราบเรื่อง ตลอดเวลาที่ผ่านมาทางตนเองไม่เคยคบหากับชายอื่น และไม่เคยมีความสัมพันธ์กับชายอื่น ต่อมาครับวันที่ 1 ธันวาคมเนี่ยตนเองก็ได้คลอดบุตรสาว และได้มีการเปลี่ยนนามสกุลบุตรสาวให้ใช้นามสกุลว่าบัญชาเมฆตามสำเนาสูติบัตรครับก่อนที่บัวขาวจะพาตนเองและก็ลูกย้ายเข้ามาอยู่บ้านเดียวกันตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบัน แต่พอปลายปี 60 นะครับค่ายบัญชาเมฆก็ได้ย้ายไปอยู่ที่อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ครับทำให้บัวขาวเนี่ยเริ่มตีตัวออกห่าง รวมถึงด้วยความที่บัวขาวเป็นมืออาชีพนะครับมีชื่อเสียงระดับโลกต้องเดินทางไปชกมวยทั้งในและต่างประเทศบ่อยครั้ง จึงไม่ค่อยได้เจอหน้ากันอีกและบัวขาวยังมีพฤติกรรมตีตัวออกห่างนานๆครั้งจะมาหาตนเองและลูกจนระยะหลังมานี้ครับบัวขาวเรียกว่าหายหน้าไปไม่ติดต่อกับตนเองอีกเลยเสมือนตนเองและลูกเนี่ยถูกทอดทิ้งครับ
เพราะเหตุนี้นะคุณเก๋ครับจึงขอความอนุเคราะห์จากศาลมีคำสั่งให้บัวขาวจดทะเบียนรับรองเด็กหญิงพิมยาดาบัญชาเมฆเป็นบุตรโดยให้ตนเองเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจปกครองลูกแต่เพียงผู้เดียวเพราะที่ผ่านมาตัวของคุณบัวขาวเองเนี่ยไม่เคยเลี้ยงดูบุตรมาก่อนครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ